<laughs> Please speak English, okay? Oh, so right now I have two cats, like not have actually, like just maybe like two week for Dollar and Chushu is my cat. อ้าวไปหมดเลยทีนี้ทุกคน สรุปว่าน้องเขาชื่อดอลล่าหรือดอนย่า ชูขึ้นมาหาป้าเรามา น่าจะเอาเดซี่มารวมทีมด้วย โอ้โหสามสามน้องสามคนเลยเหรอครับสามตัวเลยเหรอ พันธุ์ British Shorthair ครับผม แต่ว่าจริงๆ ดอลล่ากับชูชูเป็นพี่น้องกันนะครับ เป็นเหมือนกับเป็นญาติญาติกัน ชูชูก็จะ เนี่ยหน้าอย่างเงี้ย แต่พอพอเน้นได้เหมือนกับได้เลี้ยงสองตัวอย่างเงี้ย ชูชูดูเป็นหนุ่มตัวใหญ่และตัวยาวใหญ่ยาว แต่ว่าดอลล่าจะเหมือนกับป้อมป้อมน่ารักน่ารักอย่างเงี้ย อาจจะเพราะว่าตอนเด็กอะเนทอะอุ้มชูชูแบบเนี้ยทุกคนอย่างเงี้ยแล้วอย่างเงี้ย น้องก็เลยจะตัวยาวครับ แล้วคือพออยู่กับดอลล่าคือจะเหมือนเหมือนน้องหมาเด็กเลยอะแต่กลับมาอ้อนเหมือนเดิมแล้ว เพราะว่าตอนแรกๆไม่ค่อยกลับมาไม่ค่อยอ้อนป๊า เพราะว่าเหมือนกับมีมีน้องมา แล้วก็ชูชูก็จะดูโตขึ้น แบบโตขึ้นได้เห็นได้ชัดเลยทุกคน จะไม่อ้อนป๊าป๊าเลย Can I ask you something? Yes, sure. Hi, hello Interfan. สวัสดีครับ พี่พี่แฟนคลับชาวไทยด้วยนะครับผม Please talk English next. Okay, so you ask some question? 你好。 See you in Vietnam. Xin chào. จะบอกขอบคุณทุกคนมากนะครับผมก็คือแฟนอาร์ ticket in เวียดนามก็คือหมดโซเอาแล้ว ขอบคุณครับ เย้โอ้ก็ขอบคุณทั้งพี่พี่แฟนคลับชาวไทยแล้วก็แฟนคลับอินเตอร์ด้วยนะครับผมแล้วก็หวังว่าเราจะได้ไปเจอกันที่เวียดนามนะครับผมชูชูชอบบังกล้องป๊าป๊า When are you coming to India? Um, I don't know, but you know I want to go to India as well. Next spring is peace. Okay. เรามีที่ไทยนะครับขอบคุณครับเออจะทุกคนจะมาขอมามาคุยหน่อยครับผมเรื่องแฟนอ่า fan meet วันเกิดเขาเนี่ยงานวันเกิดของเนทนะครับผมปีนี้อาจจะแบบไม่ได้จัดเป็นแบบเป็นพิธีอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าเนทก็คุยกับทางทางค่ายแล้วครับผมว่าอ่าเอามาบอกได้ครับผมก็คือเหมือนกับคุยเรียบร้อยแล้วว่าจะจัดยังไงอะไรยังไงก็อาจจะเป็นการทำบุญร่วมกันนะครับผมเพราะจริงๆส่วนตัวเนทเป็นคนที่ชอบทำบุญเนทก็เลยเหมือนกับเอ่อเสนอกับทางค่ายไปว่าขอเป็นทำบุญแล้วกันครับผมเพราะว่าด้วยความที่เน็ตกับเจมก็มีแฟนแฟนมีของเน็ตเจมใช่ไหมครับผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะโฟกัสเรื่องแฟนอ่าเขาเรียก fan meet เน็ตเจม ด้วยเพราะว่าเหมือนกับจะจัดแฟนมีตครับอ่าอันนี้น่าจะพูดได้แล้วเพราะว่าคุยกับเขามาก็คือน่าจะเป็นเดือน เดือนเร็วๆนี้แล้วกันครับผมก็ ก็นั่นแหละครับผมก็ ประมาณเดือนเร็วๆนี้แล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวมันจะชนกับวันเกิดช่วงวันเกิดเน็ตก็เลยรู้สึกว่า งั้นวันเกิดเน็ตก็เป็นร่วมกันทำบุญแล้วกันนะครับผมแต่ว่ารายละเอียดยังไงเดี๋ยวจะประกาศอีกทีนะครับผมเดี๋ยวจะมีให้ลงทะเบียนนะครับผม ช่วงเช้านะครับ ชูชูอยู่นิ่งๆสิครับอืมอืม รักป้า หมันเขี้ยว อืมอืมอืม Like for understand um เอ้ยไม่ไม่ for understand ดิ for interfan like um about my birthday um if you guys want to um come to my um birthday, like I have I don't have like fan meet for my birthday, but I have something do, like some activity do together. I like donate donate something or like um give some food to people. Like if you interested, you can like inform โอ้ชู ไหนบอกพูดได้จริงๆก็พูดได้นะครับผมแต่ว่าแค่เหมือนกับเขายังไม่ได้ fix วันว่าเมื่อไหร่ยังไงครับแต่ว่าคร่าวๆมาแล้วครับผมก็ตอนนี้เน็ตกับเจมก็เตรียมตัวเรื่อง fan meet เนี่ยแหละครับผม fan meet คู่เน็ตเจมเนี่ยครับผมก็จริงๆก็อยากให้ทุกคนได้มานะครับผมเพราะว่าจริงๆก็ เป็นมีที่สำคัญของพวกเราสองคนเลย Say love you, say love you, peace, love you. If you come to Vietnam, let's try pho, right? Do you know, like when I study in U K, I eat a lot of Vietnam food, Chinese food, Korea food. Like um, it's kind of my first first time for for Vietnam food, Chinese food, Korea food, India food. Like, do you know, like I like Vietnam food, like something like it have like ปอเปี๊ยะทุกคนปอเปี๊ยะแต่ผมไม่รู้เมนูอะไรที่มันปอเปี๊ยะแล้วก็มีเหมือนกับ มีเส้นมี noodle is like it have noodle and you have to put some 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 sauce something I'm not sure ทุกคนตอนนี้คันหน้าหมดเลยเพราะขนชูชู อืม เย้ น้องไปไหนอะน้องไม่มาอ้อนป๊าป๋าเลยมีแต่ชูชูมาอ้อนป๊าป๋า จะได้กลับไทยแล้ว เย้ดีใจนะครับน้องเน มีของฝากให้พี่เนไหมครับเนี่ย กลับไทยวันไหนคืนนี้หรือเปล่า มาไทยแหนมเนืองอ๋อแหนมเนืองก็อร่อยครับผมผมก็ชอบแหนมเนือง Can you speak in French please? Bonjour. Um, how many languages do you speak? Mm, actually, Thai, English, and I try to speak many languages. Like right now, I study Korea, but um, actually, like we have Korea class, but I think we have to like study by myself as well. Like um, like do homework or watching Korea case um K series, right? Korea series, yes. And I try to learn Chinese language as well and English as well, you know. สวัสดี 여러분 everyone. Can I meet you on your birthday? โอ้ ชูชูได้ไหมอะแต่จะบอกว่ามันน่าจะค่อนข้างที่จะ ลำบากนิดนึงเนาะเพราะว่าเราไปทำบุญด้วยกันครับผมอ่ะน้องอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ แต่ถ้า งานไหนหรือเป็นอีเวนท์ที่แบบสำหรับแมวหรืออย่างเงี้ยถ้ามี จ้างได้นะครับผมผมจะได้พาชูชูไปด้วย อืม เนาะชู ไปออกงานด้วยกันไง แต่หนูต้องยิ้มนะครับยิ้มยังไงยิ้มให้ดูยิ้มให้เขาดูหน่อย อารมณ์ดีหน่อยเร็ววันนี้หนูดูอารมณ์ไม่ดีเลยยิ้มหน่อย ยิ้ม รอของฝากครับจริงๆซื้อของขวัญให้วันเกิดน้องคุณน้องเนยนะครับผมน้องเนยแล้วของขวัญพี่เนยแล้วครับจะถึงวันเกิดพี่เนยแล้วนะ จะบอกว่าแมวทำให้ในจิตใจแบบเขาเรียกอะไรอะ รีแลกซ์แล้วก็แบบอยู่กับเหมือนกับมันเป็น น้องทำให้เนยเหมือนกับฮิวแบบ ฮิวได้ดีมาก เหมือนกับเราก็พูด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 บ่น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 ให้ฟังอย่างเงี้ยแต่น้องก็ไม่รู้เรื่องหรอกหรือว่าเรารู้เรื่องหึ ไม่มีใครแต่ก็มีชูชูนี่ไง หันเขี้ยว โอเค อืม So cute what name a cat ชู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 ทำไมโอ้ inter fan เยอะมากเลยเอ่อพี่พี่แฟนคลับชาวไทยก็คือฟังอย่างเดียวเหรอครับหรือไง ชวนคุยได้นะครับผม My dream is to be a cat. Wow. Someone want to be you. Meow. จะบอกว่าดอลลาร์กินเก่งมากทุกคนดอลลาร์กินเยอะมาก ดอลลาร์ก็คือไปกินอีกแล้วตอนนี้ แต่ชูชูนั่งเฝ้าปลาสุดๆชูชูดื้อไหม ไม่ดื้อครับขี้อ้อนแต่พอมีน้องมาน้องดอลลาร์มาอยู่ด้วยก็ค่อนข้างที่จะดื้อแล้วเพราะวิ่งตีกันเหมือนกับตีตีกันแบบเล่นๆนะครับผม ลูกพ่อลูกสองเหนื่อยไหมครับพี่จริงๆเหนื่อยแรกๆครับผมแต่พออยู่ทรงก็ ก็โอเคครับผม อยู่ทรงหมายถึงว่า ก็คือถ้าอยู่ไปอยู่มาด้วยกันเขาก็ดูแลกันสองคนอย่างเงี้ยครับผม เราไปงานมีที่ไทยนะขอบคุณครับผมทุกคนครับใครไป สกลนครกับผมมั่งครับเนี่ย ผมรู้ว่ามันไกลนะครับผมแต่ว่าถ้าใครสะดวกก็ อยากเดินทางอยากไปเที่ยวอยากไปทำอะไรใหม่ๆก็ เรียนเชิญนะครับสกลนครนะครับผมเพราะว่าจริงๆจะบอกว่าสกลนครก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่เนอาจจะยังไม่เคยไปแล้วก็เนรู้สึกว่าเนได้ไปเก็บ bucket list ของตัวเองแล้วด้วยเหมือนกับกำลังจะได้ไปเก็บ bucket list เพราะเนรู้สึกว่าเออในชีวิตนี้เนี่ยเนอยากไปทำอะไรใหม่ๆแล้วก็อยากไปที่ใหม่ๆครับผมแล้วก็ได้เจออะไรใหม่ๆอย่างเช่นการได้ไปครบทุกจังหวัดหรือว่าได้ไปทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเฮ้ยเราไปจังหวัดนี้มานะอย่างเงี้ย เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นคนที่ ชอบใช้ชีวิตครับ ครับ เมื่อไหร่พี่ทำแฟนมีที่กัมพูชา จะบอกว่า อยากไปครับผมอยากไปแล้วก็จริงๆประเทศ Cambodia ก็คือรู้สึกว่า เนี่ยเราเคยไปประเทศ Cambodia ตอนที่เนทำ หนังเรื่อง Maybe Shadow นะครับก็คือมหกห้าก็คือตอนนั้นไปไปเป็นครั้งแรกเลยที่เนได้ไปต่างประเทศ กับการที่เหมือนกับกับการทำงานการไปเจอพี่ๆแฟนคลับก็รู้สึกว่าพี่ๆแฟนคลับชาว Cambodia ก็คือให้การต้อนรับอย่างดีมากก็รู้สึกว่าแบบอุ้ยคนเยอะกว่าที่คิดเลยเพราะจริงๆตอนนั้นเราก็เป็นนักแสดงใหม่ด้วยแล้วก็ใหม่ทั้งเซตเลยแบบว่ามหรภาคือเป็นนักแสดงใหม่แล้วก็เป็นนักแสดงที่เหมือนกับยังเด็กอยู่ก็ไม่คิดว่าเหมือนกับโอ้ยทุกการตอบรับที่จะดีมากแล้วรู้สึกว่าถ้าอนาคตมีแผนที่จะได้ไป Cambodia อีกก็คือดีใจแล้วก็ยินดีมากอยากกลับไปเหมือนกับ กลับไป กลับไปคิดถึงเหมือนกับเอยอดีตเราเคยไปนะแล้วก็แบบ อืมแฟนคลับเก่าๆจะกลับมาไหมเหมือนกับจะมาทักทายกันไหมมาเจอกันไหมอย่างเงี้ยผมเพราะตอนนั้นก็คือนานมากเกือบสิบปีแล้วแปดปี สวัสดี หกพัน กว่าคนด้วยนะครับผมก็ชวนคุยกันได้นะครับทุกคนอย่าดูอย่างเดียวนะครับผมผมก็เหงานะ ชินเจ้าทุกคนเนี่ยจะจะบอกว่า แฟนมีทุกคนต้องมาให้ได้นะครับผมจะบอกว่า ก็ นั่นแหละครับ Where's dollar dollar eating? I think hello from Japan. Hello. Please visit India. Yes, sure. I want. Um okay. กินข้าวหรือยังกินแล้วครับผม กินข้าวกันหรือยังครับผม When you speak Thai, it sounds easy easier than I try to speak Thai. Do you know, like, actually I think like Thai language is like quite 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 hard than English or um other language, because I think like Thai language is quite complicated. Like you know like I'm Thai, but like I think I still say something like I don't know the meaning or I don't know like how it's pronounced, and some word I, I still cannot read that, and I think it's quite quite hard for me and I of, of course for you. But do you know, but it's good thing to learn something new. Like you, yeah, you always improve your your skill. Like you try to learn new language. It's good for you, you know. Okay, so right now it's have like many inter fan, so they speak English. But do you know? Do you know like um English skill for me like is not good as well. But I'm I'm trying, I'm trying to speak with you guys. Okay, does anyone know a good way to learn Thai? Oh, okay. Let me think. I think you have to have Thai fan because like it's normally if you can speak like some word like wrong, but it's okay, like Thai fan gonna teach some good thing to you. Like you know like when I study in U K, I have so many Chinese fan fans, Chinese fans, and um and it's just have me like one Thai people in the group, like maybe like nine or seven Chinese friend, and they always teach Chinese Chinese language for me. And do you know like I can speak Chinese like a little bit, like some word like like it's good and bad, but like for my for friend like talking like Like it's for fun and I'm so happy like How long did you study in U K? Like actually I study in U K for four four years. Like for first first year is I study foundation and um uh three three years later I study like for my um for graduation like เขาเรียกอะไรอะ um for for university. Like because in, in the U K like um we have studied for university like just three days eight three years. Okay um.